วันๆไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรให้สามีหรือให้ลูกๆกิน วันนี้เราได้กิมจิมา ก็ซื้อจากห้างนั่นแหละค่ะ แต่เราจะเอามาผัดเป็นเมนูอาหารอร่อยๆสไตล์เกาหลี แต่กินที่บ้านเมืองไทยเรานี่เอง ก็วัตถุดิบก็มีหมูหั่นสไลด์ มีกิมจิ แล้วก็มีเต้าหู้แข็งนะคะ เต้าหู้แข็งนี้เราต้องเอามาผัดให้เขาเซตตัวก่อน แล้วก็ ผัดนี้ก็คือตำกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำเข้าไปเพิ่มความหอม ผัดหมูปรุงรสก็ไม่ยากนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็ ความเปรี้ยวนี้เราอาศัยได้จากผักดองกิมจิสไตล์เกาหลีนี่เอง เมนูวันนี้เราเรียกชื่อว่า หมูผัดกิมจิใส่เต้าหู้โรยด้วยงาขาว เพิ่มสีสันให้หน้าตาน่ากินนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ก็ ใช้ได้เลยนะคะ หน้าหนาวกิมจินี้ช่วยให้เราเจริญอาหาร เมนูนี้ถือว่าเปลืองข้าวเหมือนกัน ดูสิคะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูที่จานเหลือแต่ลายแฮ่ๆ